สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับสเต็กแฮมเบิร์กหมูซอสพริกไทยดำนะครับตัวนี้ก็ของ 7-Eleven นะครับตัวนี้69 บาทนะครับแต่ว่าซื้อในช่วงโปรโมชั่นเหลือ55 บาทก็จะลองมาชิมดูว่าอร่อยไหมก็อย่างแรกนะครับอ่านส่วนประกอบก่อนกินเนาะอย่างแรกก็เป็นหมูบดนะครับ 29% เส้นสปาเกตตี้ 29% ซอสพริกไทยดำ 19% เครื่องปรุงรส 13% ผักนะครับเป็นแครอทแล้วก็บรอกโคลี 10% โอเคครับก็มีส่วนประกอบอยู่เท่านี้เนาะ4อย่างนะครับก็คือที่เราเห็นเลยก็คือมีสเต็กสปาเกตตี้แครอทแล้วก็บรอกโคลีโอเคครับแกะมาดู เฮ้ยข้างในก็ทำดีนะเขาแบ่งเป็นบล็อกบล็อกเสร็จเลยนะครับก็คือเป็นบล็อกของ เบอร์เกอร์นะบล็อกของสปาเกตตี้แล้วบล็อกของผักนะครับ คืออย่างแรกนะพูดตรงๆนะครับในบล็อกที่ไม่ค่อยประทับใจที่สุดก็คือในบล็อกของสปาเกตตี้เนาะเส้นมันดูแบบ คือถ้าเกิดเราดูในตรงเนี้ย เส้นมันจะมากกว่านี้นะครับเส้นมันนวลกว่านี้แต่พอดูเป็นเส้นตรงนี้มันแบบเส้นธรรมดาแบบไม่ค่อยนวลเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็เริ่มมาชิมก่อนแล้วกันกับสปาเกตตี้ในสิ่งที่ดูมันจะไม่ค่อยอร่อย เฮ้ย อย่างแรกหอม หอมเนยมากผัดกับเนยนะหอม ยอมรับเลยครับสปาเกตตี้เนี่ยกลิ่นหอมเนยมากแต่ว่า รสชาติ ความครับ ความนิ่มของเส้นอ่ะมันยังธรรมดาอยู่เพียงแต่ว่า กลิ่นหอมเนยสูงมากถ้าเกิดใครชอบสปาเกตตี้แบบผัดเนยนะครับไอ้เนี่ยคำตอบของคุณเลย ส่วน แครอท ก็เหมือนกับของอบทั่วไปครับของเข้าเวฟทั่วไปเนี่ยพวกผักเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ค่อยสดดังนั้นเนี่ย กินสเต็กแบบสดๆดีกว่าผักก็ยังถือว่าไม่ผ่านมันก็เป็นทุกเจ้าเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาเอามาเข้าเวฟเนี่ยมันจะสู้ความสดแล้วเราไปกินที่ร้านไม่ได้ คราวนี้มาเมนหลักแล้วกัน กับเบอร์เกอร์หมูก็ใช้เป็น คำว่าเนื้อหมูบดนะครับ อร่อย คือเขาบดหมูได้ค่อนข้างจะดีครับพอคุณบดหมูได้ดีอ่ะดังนั้นเนี่ยมันจะมีความนิ่มแล้วก็ ในเรื่องของซอสนะก็ถือว่าดีนะครับคือแบบมันไม่ได้เผ็ดมากแบบพริกไทยดำจ๋านะมันจะเป็นความเผ็ดแบบเรียกว่าอะไรครับเผ็ดแบบพอดีพอดีอ่ะดังนั้นเนี่ยเด็กกินได้รสชาตินี้เด็กกินได้ไม่ได้พริกไทยแบบจ๋าๆและแต่ก็มีกลิ่นเครื่องเทศมาอย่างชัดเจนนะครับคราวนี้ลองมากินแบบ อ่ะลองดูนะคราวนี้เป็นสเต็กกับสปาเกตตี้ลองมาชิมคู่กันนะครับว่าเป็นยังไงผักเราไม่ต้องเอาเข้ามาครับเพราะมันไม่ผ่านอยู่แล้วมันสดสู้อันใหม่ๆไม่ได้ พอกินคู่กันนะครับ สิ่งแรกก่อนกัดอ่ะก็คือความหอมของเนยอ่ะบวกกับความหอมของไอเดียเป็นเครื่องเทศของเบอร์เกอร์นะออกมาก่อนกินเนี่ยแบบกลิ่นฟินมากแล้วคราวนี้พอกัดไปเนี่ยมันมีรสชาติของเนยแล้วก็หมูบดที่ออกมานะครับแบบชัดเจน เสียอย่างเดียวครับก็คือว่าไอเนี่ย เส้นถ้าเกิดมันก็ทำได้ดีกว่านี้นิ่มกว่านี้แบบที่เขาเรียกครับเราไปกินแบบใหม่ๆอ่ะมันจะแบบอร่อยเวอร์ฟินเวอร์ แต่ว่ามันก็แบบยังไม่ผ่านอ่ะเพราะว่ามันใช้การเวฟเนาะมันก็เส้นนิ่มสู้แบบผัดตอนนี้ไปร้านไม่ได้ครับเป็นว่ามันมีกลิ่นหอมมาตอนกินคู่กันอ่ะกลิ่นหอมของเนยกับเครื่องกับพริกไทยดำมาอย่างชัดเจนก็แล้วเหมือนกันหมูนิ่ม เสียดายอ่ะเสียดายจริงแบบว่าขอถ้าเกิดเส้นให้นิ่มอีกนิดนึงนะครับแบบ perfect มากเลย ก็โอเคครับก็ถือว่าทำได้ แต่ว่าอย่าลืมนะราคามัน 69 บาท มันก็ต้องทำได้ประมาณขนาดนี้นะครับ ว่าของมันขนาดนี้มันก็ต้องแปรผันตามราคาเนาะเราเอาของราคา 99 หรือ 129 มาเทียบมันก็แบบไม่แฟร์กับเขานะครับ แต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดีครับกับราคาของเขา โอเคครับ ก็ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ แล้วใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ให้ด้วย รวมถึงใครสนใจนะครับ เกี่ยวกับการทำประกันแล้วก็พรบนะครับ ก็สามารถติดต่อไปทาง QR code นี้นะครับ หรือว่านะครับอยู่ในไลน์ที่เพื่อนทิ้งไว้ข้างล่างครับ ก็สามารถติดต่อกลับมาได้ครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ